สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ติดเทรนด์แล้วก็ประเด็นวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ก็เป็นวันที่ผู้ที่มีประกันสังคมนะคะ ที่จะลงทะเบียนนะคะ รับสิทธิ์เยียวยาจากรัฐบาลนะคะ สี่พัน บาทค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ก็ต้องติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างแน่นอน ซึ่งติดเทรนด์ด้วยแฮชแท็กมสามสิบสามเรารักกันนะคะ ก็มีแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะคะ ว่าดำเนินการได้แล้วก็ไม่ได้มากมายคือเรียกได้ว่าเยอะมากเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้ก่อนว่ามสามสิบสามหรือมาตราสามสิบสามคืออะไรนะคะ ก็คือ ผู้ที่ประกันตนตามมาตราสามสิบสามก็คือ ลูกจ้างนะคะ ที่ทำงานให้กับนายจ้างที่อยู่ในสถานะ ผู้ประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปนะคะ ก็ถ้าเกิดให้อธิบายง่ายๆก็คือลูกจ้างหรือพนักงานบริษัทเอกชนทั่วไปนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยถือว่า เป็นผู้ประกันตนภาคบังคับตามพระราชบัญญัติประกันสังคมนะคะ ที่นายจ้างเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนให้กับลูกจ้างนั่นเองค่ะ แล้วก็ในโครงการเยียวยานี้นะคะมสามสามเรารักกันนะคะ คือเป็นโครงการที่ผู้ประกันตนสังคมมาตราสามสิบสามนะคะ ที่จะเปิดให้กับผู้ที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่โครงการกำหนดนะคะ ก็ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ก็ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอท คอม นะคะ ค่ะ แล้วก็คุณสมบัตินะคะของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ สี่พัน บาทจากโครงการนี้นะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็มีสัญชาติไทยค่ะ แล้วก็เป็นผู้ประกันตนตามประกันสังคมนะคะ ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ไม่เป็นแรงงานต่างด้าว ไม่มีเงินฝากจากทุกบัญชีนะคะ รวมกันที่ ประมาณ ห้าแสน บาทขึ้นไปนะคะ ณ ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และแล้วนะคะ จากประเด็นดังกล่าวก็วันนี้เป็นวันที่ลงทะเบียนวันแรกนั่นเองนะคะ ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นอย่างมากเลยนะคะ ใน Twitter นะคะ ก็มีความเห็นว่า ทำไมต้องมานั่งลงทะเบียนด้วย ในเมื่อมีข้อมูลทุกคนที่มีประกันอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็ตามด้วยคำหยาบคายต่างๆนานาคำบ่นนะคะ แล้วก็มีว่า ส่งประกันสังคมมาสิบปี นี่คือผลตอบแทนเหรอ ก็คือ เขาลงทะเบียนไม่ได้นะคะ ขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากท่านไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามในระบบประกันสังคมค่ะ ทั้งที่เขาเนี่ยคือส่งประกันสังคมมาสิบปีแล้ว ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็ทำให้หลายๆคนงงค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ แล้วก็มี คอมเมนต์ค่ะที่บ่นว่า อย่างกับกดบัตรคอนเสิร์ตเลย เมื่อไหร่จะหลุดพ้นจากวงจรทุเรศแบบนี้ แค่บัตรประชาชนใบเดียวไปรับเงินสดมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้ รัฐบาลเฮงซวยค่ะ ก็มีบอกลงได้แล้วก็ไม่ได้คือเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีบางความเห็นนะคะบอกว่า เอ้ย ลงง่ายนะ แต่คัดกรองนานมากทั้งๆที่มีชื่ออยู่ในระบบกันหมดอยู่แล้ว คัดอะไรทำไมนานจังอะ แต่บางคนก็ได้แบบงงๆนะคะ แล้วก็มีคนที่แนะนำวิธีด้วยนะคะ ค่ะ อย่างคนนี้นะคะ กรณีนี้ก็คือเขาบอกว่าผมใช้ iPhone เอ็กซ์ เอส ลงทะเบียนโครงการบน Google Chrome ผ่านฉลุยเลยในรอบเดียว แต่แฟนผมนะคะที่ใช้ iPhone หก เอส แต่กลับไม่ผ่าน แนะนำให้ทำเครื่องที่ผ่าน Android นะครับ เพราะว่า iPhone มันผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง เอ๊ะ หรือว่าจะเกี่ยวกับระบบของโทรศัพท์หรอ เราแล้วก็มีคนหนึ่งนะคะ บอกว่าเขาเนี่ยกรอกข้อมูลมา ยี่สิบ รอบแล้ว พอลองไม่ใส่อีเมลบ้างกลับได้เฉย แล้วก็ขึ้นว่าเขาเนี่ยลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ซึ่ง มีหลายคนนะคะที่ลงทะเบียนไม่ผ่านบ้างผ่านบ้างก็เป็นประเด็นที่แตกต่างกันไป แล้วก็งงว่า เอ๊ะทำไมมันดูเหมือนว่าไม่ค่อย ถูกต้องเลยบางอย่าง แล้วก็แบบได้แบบงงๆบ้างนะคะ แล้วก็จากกรณีที่เกิดขึ้นต่างๆนะคะ ก็เป็นความเห็นที่แตกต่างกันของส่วนแต่ละบุคคลนะคะ ก็เพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นอย่างไรลงทะเบียนกันได้หรือเปล่านะคะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ จูนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยติดเทรนจะมีเทรนทวิตเตอร์หรือเทรนต่างๆข่าวที่เป็นกระแสอะไรมาเล่าสู่กันฟังเล่าให้ฟังนะคะ ก็ไว้มาเจอกันครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย